สวัสดีครับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พาเข้าป่ามื้อนี้ ป่าหวาย สาวติ๊กอยากกินแกงหวาย
ป๊าด คือยอดอวบแท้บ่าวเคนมารอบนี้
มันแตกใหม่สาวติ๊ก
เลือกเอาด้วยจ้ะ เอาจักแกงนี่นะ
แกงนี่นะ
เอาหลายบ่ได้ค่ะ เอามอไซค์มา มาเบิ่งเห็ดเผาะจ้ะพี่น้อง แต่บ่ออก ก็เลยมาเอาหวายต่อ พี่น้องก็ถามมา สาวติ๊กไปเบิ่งเห็ดเผาะดูออกแล้วบ่ ผลปรากฏว่ายังบ่ออก ตัดเลย นั่นแหละ
มันหนาม ยอดอวบอีหลี
อวบอีหลี ของกินราคาแพง
หายากพร้อม
<laughs> กินยากพร้อม
แพงอย่างเดียว
จับดีๆ เดี๋ยวสาวติ๊กค่อยแต่งอีกที
เดี๋ยว
จะเอาเมือง่ายๆ อุ้ย อวบอีหลีจ้ะ
เดี๋ยวค่อยตัดปอกแต่งอีกทีเนี้ย
ส่ำแกงนี่ 10 ยอดได้นี่ ยอดเพิ่นยาวเด้อพี่น้อง ข้างในค่ะ อ่อนๆ ค่ะ เนาะ เล็งหางอวบๆ อวบ ลุยเลย มันบ่เป็นหนามจ้ะ มันเป็นป่าผักกูด แต่น่าจะเป็นผักกูดกินบ่ได้ แม่นบ่พี่น้องนี่ กินบ่ได้ผักกูดแบบนี้ หั่น
กินบ่ได้พร้อม
จักจั่น แอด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  กินได้คือสิคักเนาะ มันแต่ยอดอวบๆ นี่ เช้าๆ น้ำค้างยังเปียกอยู่เลย อันนี้ก็อวบ จ้า
อ่อม เอาไปเฮ็ดแจ่ว
เผาไฟแจ่วใส่กับปลาทู หรือปลาย่าง นัวนัว
มันสิเกาะหูได้นี่
<laughs> ฟันทีเดียวได้สองยอดเลย ใส่กระดูกหมู อ่อมใส่กระดูกหมู มันละแซ่บแท้ ตามตลาดคู่มื้อนี่พี่น้องวะ 10 ยอด แต่ก่อนหันจักยอดบุร้อย เดี๋ยวนี้มันบ่ได้เลย มันขึ้นราคาเลย มันแพง
แพงเลยเนาะ
แพงแล้ว เพิ่นปลูกขาย
ปลูกขาย มันเป็นพันธุ์ใหญ่แม่นบ่
แม่น มันเป็นพันธุ์เกษตร
เป็นต้นเนาะ
จ้า อันนี้พันธุ์ จักพันธุ์หยัง มันเกิดตามข้างคลองจ้ะ ตามสวนปาล์มนี่ เพิ่นบ่ได้หวงเด้อ เพิ่นแฮ่งอยากให้ตัดเอาไปกินหรือถางให้เพิ่นนี่ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเข้าไปในสวนเพิ่น มันเฮ็ดให้การทำงานยาก มันรก มันเป็นหนาม
ปูด
ผักกูด โอ้ผักกูดกินบ่ได้
อูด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 
แล้วก็ปูด เล็งหาหน่อใหญ่ๆก่อนจ้ะ
อวบเลย
ตรงนี้สวยๆหน่อ ดงหวายชัดๆพี่น้องเอ้ยบืดบ่อยาก ได้หลายแล้วเด้อตัดออกจากมาจากข้างในนี่ดิ เอาไปไว้ทำเมนูสองเมนู มื้อนี้อาจจะเป็นป่น มื้ออื่นอาจจะเป็นอ่อมไปซะ หน่อก็ใหญ่ๆตรงที่เราเคยมาตัดน่ะมันขึ้นใหม่เนาะ
แตกใหม่
มันแตกใหม่หวายลูกกันอยู่ใหญ่ไวขึ้นอย่างนี้
ไว
ยิ่งแบบนี้เต็กความชื้นน้ำมันซุ่มตลอดชุ่มชื่นตลอดบ่มีหน้าแล้งคือภาคใต้นี่
ตัดยิ่งแตก
ตัดยิ่งแตกยิ่งเยอะ ดิ สามสิกินพี่น้องเอ้ย ที่อื่นซื้อแพงเด้อแต่บ่อนเราเคนสติ๊กอยู่นี่ฟรี มาตัดเอาโลด พี่น้องคนใต้ เพิ่นก็บ่ค่อยนิยมกินเนาะอาจจะกินเป็นบางคนจ้ะ สติ๊กว่านะ เพราะว่ามันแตกขึ้นมาหลายๆมันบ่มีคนมาเอานะจ๊ะนั่นดิแม่นเบิดนี่ นี่คุณ
กินก็บ่ชนะดอก
กินกับบชนะคือ กินยังไงก็ไม่หมด <laughs> กินไหนก็บชนะ
กินบ่หมด กินยังไงก็ไม่หมด มันหลาย
เราตัดแบบนี้แล้วก่อนกลับเราก็แต่งเอาหนามออกเพื่อเอากลับง่ายจ้ะพี่น้องหลายคนก็ถามมาคือบ่ปอกเอาแต่เนื้อมันกลับปอกแล้วมันเช็ดให้เนื้อมันดำ ถ้าเราปอกแล้วเราต้องเอาลงไปแช่น้ำเกลือหรือน้ำมะนาวเลยจ้ะ มันจะบ่ดำมันดูบ่น่ากินจะทำมันดำเลย เราต้องเอามือแบบนี้ บ่ต้องปอกมือจะเอามือเป็นแบบนี้เลยสิกินค่อยเอาไปปอกไปเผาไปปอกเทื่อเดียว นี่ ผู้เฒ่าบ้านเฮานี่มากมากเมื่อกี้นี่ บ่คู่กันบ่ได้ทุกบ้านขนาดให้ผู้ละ10 ยอด
มือค่อยหามืออีก
ใกล้เมื่อค่อยมาตัดอีกเนาะ
นี่ มือฝาก
เมื่อฝากเมื่อต้อน
มือฝากมือต้อน
เฒ่าบ้านเฮา
เฉพาะ
เอาเลาะพี่น้องเบิ่งดูบัดนี้ ว่าเฮาสิเลาะแนวใดเอามือนี่จ้ะ หนาม เลาะเอาหนามออก ถ้ามันยาวเกินเราก็ตัดออก
เนื้อหลายเด้ออันนี้แต่ละรอบพอมาเอาเนาะ
แม่น เนื้อหลาย
เนื้อหลาย
โอ้ยสาวติ๊กเห็นบ้านเฮาซื้อกินบ่พอคืบเนื้อแต่อันนี้ยาวจ้ะ เป็นศอกผู้บอกเนาะบ่เคนเนาะ
แม่นแม่นเบิด อ่อนเพิ่น ดิเขาก็เอามือแบบนี้บ่มีหนามแล้ว ปอกมือทำอย่าง ที่นั่นนะมันที่ดำคือสติ๊กว่าวหั่นแหละ ต้องเอ็ดแบบนี้ เลาะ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 
ก็เอาใส่กระสอบ
ลูดน้ำออก
เด
มาแป๊บเดียวได้เมนูแล้ว เมนูหวาย
<laughs>
ได้มักเนาะ
แม่นจ้ะ
ต้องเป็นผู้มักนำเด้อพี่น้องเพราะหวายเพิ่นมีรสชาติขม ผู้มักขม
ขม ต้อง
ผู้บ่มักขมก็คือว่าแหละบ่แซ่บแหละ
บ ขมกับบ่ต้มน้ำทิ้งเด้อพี่น้องเด้อบ่คือหน่อไม้เด้อจ้ะต้มเนื้อใดกับบ่จืดยิ่งต้มยิ่งขม เพราะฉะนั้นคือแบบว่าขั้นตอนการแกงก็คือถ้าสิแกงใส่กระดูกหมูก็คือตั้งกระดูกหมูให้แกงให้เรียบร้อยให้กระดูกหมูเปื่อยเลยแล้วก็เอาหวายที่เรา
<laughs>
ตัดเป็นชิ้นพอดีคำหาลงไป เดือดอีกสักพักก็คือยกลงเลยจ้ะ
เดือดนานบ่ได้เด้อ
ยิ่งเคี่ยวนานน้ำขมยิ่งออก
ยิ่งเคี่ยวยิ่ง น้ำขมยิ่งออก
เอาแค่หวายสุกแล้วก็เอาเลยจ้ะ ยกหม้อลงเลย ถ้าสิแกงแต่ถ้าเป็นแบบแจ่วหรือแบบป่นเนี่ยเอาไปเผาไฟให้เปลือกหวายนี่ไหม้ข้างนอกเลยแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อข้างในก็เอาไปตำใส่ปลาปรุงเครื่องตามที่เราชอบเลยจ้ะ
นี่
เดี๋ยวหาบอกเคนตัดให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งกันต้องจ่าว่ามือนี้เราจะได้หน่อยได้หลายส่ำใด ระหว่างนี้สติ๊กพาพี่น้องมาหาเก็บใบยะนางจ้ะ บอกเคนยังตัดอยู่ผู้เดียวอยู่ข้างในพอ เก็บใบยะนาง แกงอ่อมเราต้องมีใบยะนางเนาะจ้ะ มันหลายนำอยู่ตรงนี้ค่ะ มาแล้วก็เก็บเอาโลด เก็บ ดึงแบบนี้เลย ก่อนหน้าเจ้าของสวนเพิ่นตัดหญ้า มันก็เลยแตกใหม่แบบนี้จ้ะ ยอดอ่อนๆมันแกงจืด ใบยะนาง เป็นยา สรรพคุณเยอะแยะมากมาย กินแล้วดีต่อสุขภาพ เอายอดมันนี่ไปแกงจืดกับแซ่บจ้ะยอดอ่อนๆเพิ่นนี่ มกหน่อไม้สติ๊กจะชอบเอาใบสีแบบนี้ไปตำสติ๊กสิบคั้นเอาน้ำสติ๊กจะตำทั้งใบเลย ใบอ่อนๆตำกับข้าวเบื่อแบบนี้เลย เดินหาแบบนี้จะหายากนี่จังน้อยคือว่าอะไรจ้ะ เพิ่นตัดหญ้าแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยเครือ แต่เครือใหญ่ๆ เดินหาเดินหา ใบยะนางอ่อนๆทั้งอ่อนทั้งแก่ใส่ได้เบิด นี่จ้ะ เต็มเลยจากธรรมชาติ อ่ะเดี๋ยวสติ๊กขอตัวเก็บใบยะนางก่อนเด้อจ้าผู้เป็นป่าอยู่ เลยขึ้นอยู่ผู้แม่นบ่เลยจากเขียวๆค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบ่าวเคนตัดหวายกันต่อแบบนี้ ได้เวลาแล้วพี่น้องพอละ
ชูอยู่ นะ
สามสิกินทำบ่เคนถือมานี่ก็พอ
<laughs>
100 บาทมัดนี้
ได้อยู่นะบ้านเขา
ดูจักหน่อเนี่ยบ่เคนจะหน่อใหญ่ๆทิปบ่ฮ้อนแน่
2 4เท่าไหร่4 6 8หน่อ
8 หน่อพี่น้องผมกำกระบุหุ่ม
ใหญ่อยู่ดิ หน่ออ้วนต่อไป
ใบยะนาง
อ๋อ ยาวครับ
นี่ พอสามสิกินสำนี้จ้ะ บักหลายนึง
หลาย
เรื่องของเรื่องเอามอไซค์มาเอาหลายกว่านี้บ่ได้จ้ะ เอาได้สำนี้เลยโอ้ยสำนี้ก็กินไล่ได้เนาะ
โอ้
กินสอง
ทำไมกินได้ไดบ้าง
สำหรับเคนเอาขึ้นมาเป็ดหน่อเมื่อกี้สติ๊กจะเอาไปพาพี่น้องแกง
เนาะ
ที่เหลือเขาก็สิเก็บไว้แบบนี้ อีกมื้ออื่นจังค่อยตำป่นจ้ะ
แม่นเพราะว่าเก็บไว้แบบนี้เฮาปะโปกค่ะเพิ่นอยู่ได้อยู่ครับหลายมื้อแม่น
เป็นอาทิตย์พุ่นเนาะ ไป
ไปกลับบ้านกัน
กลับบ้าน มาจ้ะพี่น้องวันนี้กลับมาถึงบ้านแล้วมาทำเมนูจ้ะ โอเคปอก มาเบิ่งเนื้อหน่อยหลายสำใด ปอกเลยต้องเอามาแช่น้ำเกลือเลยด้วยจ้ะนี่น้ำเตรียมไว้ใส่เกลือลงไป
มันมัดอันนี้อ่อนๆนี่
โอ้ แม่นบ่บอกเคน
อันนี้ ยาวขนาดมันอ่อนแล้วอะ
นั่นเด็
ตัดตรงนี้ออกหน่อย
ฮัก ฮักเต็มที่ดู
นี่เด็
อุ้ยอ่อนดีหลี
ยาวๆแบบนี้แม่นหมดเลยนี่
แม่นหมดเลยพี่น้อง
ตัดไป
เอาวัดดูวัดขนาดดูค่ะโอ้ยบอกกิน
เอาไอ้
ค่าแต่อ้างนั่นน่ะ
เท่ากันเลย
นั่นดิ
ไม่ได้ตัดนี่
ตรงนั้นบ่เอา
นี่ยาว
แก่แล้ว
การ มาตัดแบบไหนเอาข้อประมาณไหนดีสติ
ชิ้น สองข้อมือบอกเคน บ่แม่นสองข้อมือบอกเคนข้อมือบอกเคนสำใดนั่นแหละ
เนาะ ข้อยาวแท้
นี่แหละเท่ากันเลย
มัน
วัดเลย
เพิ่นไปวัดข้อใดเพิ่นเด้มันคือยาวแท้นอ
ยาวเกินแล้ว สำคัญแหละ
อ่อนดีขนาด
อ่อนอ่อนพี่น้องเห็นบ่นี่ที่สติ๊กว่า5 หน่อหรือ8 หน่อพอแกงนี่ค่ะ
โอเคเลย
เนื้อมันเยอะมาก ถ้าเป็นบ้านสติ๊กบุเกิน3 ท่อนนี่บ่กิน หวายที่เพิ่นซื้อในตลาด
ได้มั้ยแต่มันวันนี้
ได้อีกน้อยนึง
แต่ว่า
นั่นแหละพอแบบนี้
ใส่น้ำเกลือเลย
แช่น้ำเกลือเลย
ชุบนี่
เพื่อลดความดำ
ปอกมันให้เบิ่ง
ลดความดำของ หวายน้ำเกลือหรือน้ำมะนาวก็ได้จ้ะแต่มะนาวแพงใช้น้ำเกลือนี่แหละ เดี๋ยวสติ๊กจะผ่าครึ่งอีกที
ถ้าสิเอามาเอ็ดเกี่ยวก็เผาแบบนี้เลยเนาะ
แมน
เผาให้เพิ่นเหี่ยวเลย
อุ้ยหน่อนี่ใหญ่ขนาด ก่อนหน้าเด้อ เดี๋ยวติ๊กเตรียมเรียบร้อยแล้วแกงใส่ไก่จ้ะ บ่าวเคนตำใบยะนางให้ สติ๊กใส่ตำมาจากเพราะใบมันโบแก่แห้งก็เลย บอคั้นเอาน้ำตำไปเลยใส่พริก น้ำปลาร้าแล้วก็ปีกไก่ ไก่ของเราใกล้สุกหรือเริ่มเปื่อยเดี๋ยวเราค่อย เอาหวายลงไปเลยจ้ะ อุ้ยหน่อนี่อวบคัก โมฮอแปดก็ได้ไปเอาหาหน่อก็พอ
จะห้าหน่อก็พอแล้วสติ๊ก
เพราะถ้าหวายเขายังเยอะแยะเลย เนี่ย ในกระสอบ คิดว่าเอาจัก หน่อใหญ่ๆแบบนี้4-5หน่อพอจ้ะ
คุ้มดีเด้ ถ้าว่าปลูกขายนี่ก็คุ้มดีเด้
เนื้อเยอะมาก
เนื้อเยอะ
ที่ตัดมานี่คือแบบ ตอนแรกสติว่าไข่โศกเอาจริงๆมันบ่อยู่ป่ะนี่
โอเค
ทุกอันอยู่บ่ทุกอันเลยเนาะ
อ่อนหมด
นี่อันนี้เอาจะเบิ่งจากตรงที่ว่าอ่อน ดึงดังดึงดังเลย
แซ่บ เดี๋ยว บ่าวเคนที่ปอก แล้วก็ซอยแช่น้ำไว้ก่อนเนาะจากห้าหน่อพอดีงาม
จ้า เอาเขตไหนอ่อน เคนต้องหักด้วยมือ ถ้าใส่มีดนะมีดมันคม โอเคถือ
นี่พอดี นี่
เนี่ยยาวไปยาวไปรถอีก
ยาวๆ
<laughs> ชิ้นนี้ตัดครึ่งอีกเด้อ จ้าประมาณนี้แหละ เอาใส่เลย เดี๋ยวมันสีดำ เอาหมดเลย เนื้อเยอะมาก นี่จ้ะ เอาอีกจัก3หน่อเป็น5หน่อก็พอกินแล้วจ้าเดี๋ยว มาพี่น้องพร้อม น้ำมันจะเป็นสีแบบนี้ด้วยจ้ะ ถ้าจับสัมผัสเพิ่นในมืออยากดำๆเด้อจะเป็นสี คือแมงแคงเยี่ยวใส่นี่พี่น้องเคยบอกแมงแคงข้อเยี่ยวใส่มือค่ะมันจะเป็นแบบออกสีส้มๆนั่นนึงค่ะ จ้ะ เอาหวายลงไปแล้วก็ให้น้ำเดือดประมาณ5นาทีแล้วเราก็ค่อยมาใส่ ผักขาหรือผักเน่า ชะอม ผักอีตู่ก็ได้เด้อจ้ะ ที่เรามีใส่ไปเลย
ห้ายอดหนึ่งเลยเนี่ย
หายอดอีหลีพี่น้องหายอดอีหลีเด้ ป๊าดเนื้อเยอะอีหลีเอาเราเคนคนดู
ยังได้ปะ
คุ้มมากๆเลย สงสัยยามนี้เนื้อมันสิหลายเนาะ มันเป็นช่วงของมันอยู่เด้อจ้ะ
นี่ อาจจะเป็นยังไง
ช่วงที่เอากลับบ้านช่วงปีใหม่ยังประมาณศอกเดียวเนาะ
บ่หลายปานนี้เนาะ
อันนี้อุ้ยเลยศอกจะแขนหนึ่งเลยแหละ ตัดมาเนี่ยคือแบบความยาวส่ำใดได้เบิดเลย
แม่น
ได้ทิ้งหน่อยเดียวนึงช่วงโคนตรงที่เอาไว้จับนะเนาะบ่าวเคนเนาะ
จ้า
ประมาณคืบหนึ่งที่เหลือได้เบิดเลย ป๊าดพี่น้อง คลิปนี้สิบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ อีกประมาณ5 นาทีหรือ10 นาทีพู้นละจ้ะ แต่อย่าไว้นานเกินนั้นเด้อเกินนานนั้น
เพราะว่าน้ำขมเพิ่นสิออกมาเนาะ
ขมเลยเลยจ้ะ
ครับได้เมนูแซ่บๆยามเช้าแล้วเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำเดี๋ยวพากันไปเบิ่งเห็ดต่อครับ
แม่นเนาะบ่าวเคนหาเลาะต่อเนาะจ้า
ครับผม